นครราชสีมาครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆเกษตรกรแฟนคลับหมอปลั๊กฟาร์มทุกๆท่านเลยนะคะ
ดูขนครับดูขนดูขน
วันนี้ค่ะ พิเศษมากๆเลย ตอนนี้นะคะ น้องผักบุ้งอยู่กับพ่อพันธุ์ควายเผือกค่ะ ตัวนี้ชื่อว่าโก้เมืองเพชรนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่ก้าวนะคะ พี่ก้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะให้พี่ก้าวช่วยแนะนำลักษณะแล้วก็จุดเด่นของน้องเขาให้กับพี่ๆเกษตรกรฟังสักนิดนึงค่ะเชิญค่ะโอ้ความ
ได้ครับเดี๋ยวขอ
ก็
หล่อต้องบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์มากๆเลยค่ะ
มีแนวนโยบายจะสานต่องานพัฒนา
ตัวนี้
ครับอันนี้ก็
ทางด้านควายไทยนะครับ
ชื่อโก้เมืองเพชรครับ
ให้โด่งให้ดังนะครับแล้วก็ร่วมกันพัฒนานะครับ
ลักษณะเด่นก็ หน้าเขานะครับ กระดูกแข้งขาแล้วก็
กับชาว
สายเลือดนะครับ
ควายทุกท่านนะ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ลูก
ครับ
คุณท่าน
ที่ได้เกิดมาก็
ประธานมูลนิธิเวียเคิลอัพไลท์ท่านร้อยตำรวจโท
มี พันธุกรรมโครงสร้างเก้งก้าง
อ่
ดรมนัส
ใหญ่โตนะครับ
า
ก็คือผ่านแล้ว
ค่ะ
ในการในการจ่ายลูกนะครับ
ค่ะ
ครับ แล้วตอนนี้ก็เป็นควายเผือกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับณ
โอ
ปัจจุบัน
้ ความสูงของน้องอยู่ประมาณเท่าไหร่คะพี่ก้าว
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
ความสูงที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามนะคะซึ่งเป็นควายเผือกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วค่ะท่านผู้ชมอ่ะ
ครับขอขอเจ้าหน้าที่ยกขึ้นข้างบนนี้
อายุเอ่อยังน้อยอยู่นะครับ
ดูเลย
ยังอยู่ที่ฟันแท้สองคู่นะครับ
ขอยกโต๊ะขึ้นบนนี้
ครับ ยังไปได้อีกเยอะ
อายุอายุตอนนี้อยู่
เพิ่งจะเข้าสี่ปีครับ
อ๋อเพิ่งจะเข้าสี่ปีนะคะสวยงามอ๋อต้องบอกว่าหล่อสิเนาะเขาเป็นพ่อพันธุ์ต้องบอกว่ามีความหล่อมีความแข็งแรงนะคะสรีระร่างกายตัวนี้คือแบบโครงสร้างคือที่สุดหล่อมากๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆน้องๆเกษตรกรท่านไหนนะคะที่สนใจในส่วนของน้ำเชื้อนะคะสามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ที่หมอปลั๊กฟาร์มของเราได้เลยนะคะสอบถามรายละเอียดโทรสอบถามในส่วนของราคารายละเอียดกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ก้าวมากๆเลยขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผมยินดีครับยินดี